สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Roblox แบบ Pet Simulator X นะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มยังไงให้มันได้เออเงินเยอะๆนะฮะ ฟาร์มไวๆ วิธีนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่มันเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเราจะได้เงินเยอะจริงหรือว่าไวจริงๆ แต่ว่าวิธีนี้มันก็ช่วยได้นะ ช่วยทำให้เรานั้นได้เงินเยอะขึ้นนะ ไอ้วิธีนี้มันเป็นการแบบเหมือนแบบสุ่มดวงอะว่าว่าเราจะได้หรือเปล่านะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันไม่มีตู้เซฟเลยนะ ตู้เซฟ ตู้เซฟไอ ไอตรงโลกเนี้ยที่มันได้เงินเยอะที่สุดก็เป็นตู้เซฟยาวๆนะ เป็นตู้เซฟใหญ่สุด มันก็ได้เงินเยอะสุดนะ ก็คือแบบตอนนี้คือมันไม่มีเลยใช่ไหม คือผมก็จะมาสอนวิธีทำให้มันนั้นแบบ แบบให้มันแบบอะไรอะแบบ spawn spawn เยอะขึ้นอะ หรือว่าให้มันแบบมีโอกาส spawn ได้ง่ายขึ้นนะ ก็วิธีทำก็ประมาณนี้ฮะ นี่นะ มันเหมือนเป็นการแบบเคลียร์ นี่เห็นไหม ได้มาแล้ว เห็นไหม วิธีนี้ก็ช่วยได้นะ มันช่วยทำให้เรานั้นได้ตู้เซฟได้นะ มันเหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ให้แบบไอ้พวกแบบตู้เซฟพวกนี้มันออกมาไง นี่นี่ ประมาณนี้แหละ ถ้าเราอยากได้อีกเราก็สามารถทำเพิ่มได้อีกนะ นี่นี่มีออกออกมาอีกอันนึงแล้ว เดี๋ยวผมขอไปเก็บมันก่อน แล้วผมก็จะลองมาทำใหม่นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะ มันเป็นการสุ่มดวงนะ บางทีมันก็ไม่สปอนนะ อ้า นี่ได้อีกแล้ว ก็ถือว่าโชคดีไปนะ ผมลองไปเออไปกดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหม เหมือนจะได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันสปอนมาก่อนหรือเปล่า แต่มันน่าจะมันมันน่าจะสปอนมันที่หลังนะ อันนี้ผมเดาผมไม่รู้ เมื่อกี้ลืมดูเลย ไปไปไปเคลียร์พื้นที่ก่อน คือเน็ตผมมันปิงปิงนิดนึงนะ อ่านี่ไง ไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนนะ มาตอนที่ผมเคลียร์แบบเสร็จแล้วหรือเปล่า ปึ๊บ มันก็แล้วแต่ดวงแหละว่าจะเกิดหรือเปล่านะ วิธีนี้ก็มีประมาณนี้แหละ อ่านี่ไงเกิดมาแล้ว ผมเห็นอยู่นะว่าว่ามันเกิดมา เพราะวิธีนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะ สำหรับวันนี้ผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็คงต้องไปแล้วแหละ ไม่ลงมาสักกล่องเลยรอบนี้ ก็ไปแล้วครับ